นวอลเลย์บอลไทย ข้องใจสงสัย2ข้อหลัง โค้ชอ๊อตลาออกประธานเทคนิค แฟนวอลเลย์บอล สงสัย2ข้อหลัง โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรลาออกจากตำแหน่งประธานเทคนิค วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้รวด 4 นัดในการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกที่บราซิล และมีข่าวช็อกเกิดขึ้นเมื่อ โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรประธานเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลได้โพสต์เฟซบุ๊กขอลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อย่างไรก็ตามแฟนวอลเลย์บอลสงสัยว่าคนที่สมควรลาออกไม่ใช่โค้ชอ๊อตแต่น่าจะเป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาครวมทั้งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมากกว่าและบางส่วนมองว่าโค้ชอ๊อตเป็นบุคคลสำคัญที่นักกีฬาให้ความเคารพการมาลาออกในเวลาแบบนี้จะทำให้นักกีฬาเสียขวัญหรือไม่ คนที่สมควรรับผิดชอบสูงสุดควรจะเป็นนายกสมาคมที่ลาออกไม่ใช่หน้าที่โค้ชอ๊อตครับไม่แฟร์เลย ชื่นชมสปิริตโค้ชอ๊อตค่ะแต่ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเวลานี้เลยตอนนี้อยากให้นายกสมาคมและโค้ชยะแสดงสปิริตเช่นเดียวกับที่โค้ชอ๊อตแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง คนไม่สมควรออกดันออกคนควรออกดันไม่ออกใช่อย่างนั้น คนที่ควรจะลาออกคือนายกสมาคมกับโค้ชยะค่ะ